วันนี้จะคุยถึงเรื่องการกรวดน้ำ มิใช่การตรวจน้ำ การกรวดน้ำนี้จะกระทำขึ้นหลังจากได้ประกอบพิธีงานบุญต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว เรื่องของการกรวดน้ำนี้ ตามประวัติแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล กล่าวคือมีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเวฬุวันให้เป็นพระอารามอารามแรกในพระพุทธศาสนาแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีการทำบุญถวายเวฬุวันเป็นพระอารามให้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็มิได้ไปกรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรดาญาติทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว พอตกกลางคืนก็บรรทมไม่หลับ เพราะว่าบรรดาเปรตทั้งหลายนั้นก็จะมาขอส่วนบุญ ก็จะมารบกวนปรากฏร่างให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้เห็นตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าพระเจ้าพิมพิสารก็นำเรื่องนั้นไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธองค์ก็จึงแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยทำบุญและก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้จึงเป็นที่มาของการทำบุญแล้วต้องกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งเทพดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้รับบุญรับกุศลโดยทั่วถึงกัน การกรวดน้ำนั้นก็กระทำง่ายๆ แล้วเราจะใช้ภาษาบาลี หรือจะใช้ภาษาไทยของเราเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นก็ได้ทั้งนั้น หากจะใช้ภาษาบาลีเอากับแบบสั้นๆง่ายๆก็ อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีความสุขเถิด อะไรทำนองนี้ แล้วก็เอ่ยชื่อท่านไป การกรวดน้ำจะต้องเริ่มขึ้นเมื่อพระเริ่มยะถา เมื่อพระเริ่มยะถา เราซึ่งจะเป็นผู้กรวดน้ำนั้น ก็จะต้องหลั่งน้ำจากภาชนะไหลรินให้ตลอดไม่ให้ขาดสายลงไปยังภาชนะที่รองรับน้ำ และก็อย่าได้เอามือไปขวางกั้นการไหลของน้ำเป็นอันขาด เมื่อพระยะถาจบ เราก็ต้องหลั่งน้ำในภาชนะนั้นให้หมด แล้วก็วางลง เมื่อพระท่านเริ่มสัพพี เราก็ยกมือขึ้นประนมเพื่อรับพรจากพระต่อไป เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวที่ว่า ยะถาก็เป็นการให้ผี สัพพีก็ให้คน เพราะฉะนั้นเรื่องของการกรวดน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวพุทธ เมื่อมีการทำบุญแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีมารดาบิดาของเราเป็นต้น